ได้ ชายหลานชายเพิ่มอีก1คนมาเป็นสมาชิกของครอบครัวแสนสุขแต่คุณยายบุ
ไปเอิ้นดู
เอิ้นลูกไปเอิ้นพ่อมา
เอิ้นใส่โมหนึ่งดูค่ะ
โอ้ยมหนึ่งกับมหนึ่งโพดเลยลูกโอ้ยได้ได้
แต่คันแบบ นี่เนาะ
น้ำออกตีนมึงนะซะทอน
ตีนกูเหยียบขี้ไก่
สุกคนจะเหยียบขี้ไก่
น้ำใจน้ำค้างเสือหามอนามัยยาย
ยายรวย ขึ้นไปยก
สาธุสาธุอุกสาวันทากลมหมอ
ขึ้นยืนเลย
น้อมแก่เจ้าแก่สาขอขมาบิดามารดาเกิดผู้ประเสริฐเลี้ยงลูกวันพ้นกายากรรมซ้ำวจีกรรมสี่กมโนกรรมสามกรรมอันใดที่ลูกหลานได้กระทำพลาดตกประมาทต่อแม่นะสาวนะว่าก็ยกโทษอโหสิกรรมให้ลูกให้หลานบ่ให้เป็นบาปเป็นกรรมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
บอกในแม่ทำต่อในแม่ลูก
ไปไม่ค่อยผักหนา
บ่ให้เป็นบาปเป็นกรรมในลูกในภายภาคหนา
เอาว่าพี่
ว่ายังซ้ำบัดนี้
ลืมเลย
ลูกหัวลอย
ลูกหลานไม่มีบาปมีกรรม
โดยอโหสิกรรมให้
ผูกให้อีแม่
ๆไปขยับ
มาสองลัก
ยายกับอ้วนพ่อนะลูก
ใจอำมลาเหยียบขี้ไก่มา
ผูกให้แม่ก่อนเนาะก่อนอื่นตอนคุณยายก็ไปอยู่
จากคน
ให้กว่านี้ให้กว่า
100 200 300
เอาจับเอามาเข้าผู้แคน
1 2 3
เด้อคนเอ้ยมาอยู่ดีมีแห้งมาอายุมันคนยืน
ขอให้ดำให้รวย
สิ่งใดที่ลูกว่าผิดกระทั่งกับว่าผิดขอให้แม่ยกโทษอโหสิกรรมให้บ่ให้เป็นบาปเป็นกรรมขอให้แม่อายุมันคนยืน
ไอ้วันเด้อค่ะ
ให้หลานเด้อ
รวยกันรวยเก่าแล้ว
เอาเงินใส่ได้ทำผูกกัน
ลายแท้
ผูกไปซะรุ่นกับบอลลูน
ให้หัวหน้าพี่น้อง
เจ้าจะให้ลูกเจ้าหัวใคร
โอ้ย
ให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขา
สรุปแล้วให้หัวหน้าใช่ไหมนี่
ให้หัวหน้า ยกสูงๆเอา ผูกแขนในหัวหน้ามีความสุขไม่สิมาให้หัวหน้าพังเลยนี่นะ
โอ้ยลูกเอ้ย
โตหายหมู่พัดหัว บริการคนละทาง
ที่สองผู้เปื่อยในราคาเข้ามาผู้เปื่อย
โอ้เพลงจะถูหลานสาวคุณน่ะ จะเอาขี้ไก่และใส่
ให้ลูกหลานเป็นบาปเป็นกรรม
เบิ้งดอก
ห้ามสิโคมหมอ
ก็ขอให้ยกโทษอโหสิกรรมให้
เอากระลับนะแม่เท่านั้นก็ได้
เอารับแนวใด
เนี่ยบดีก็บ่ลาบเนี่ยดีก็ลาบเจ้าค่ะ
เพราะว่า
แต่ยังโทษเอาโหสิกรรมให้ลูกให้หลาน
เป็นทุกอย่างเป็นทั้งเงินอ้ายเป็นทั้งระบาวแต่เพิ่นถอยเรือตลอดอย่างเดียว ตั้งแต่บ่มีหยังอะเพิ่นก็ซอยเหลือจนฮอดปัจจุบันสาวหลอยแบบฮักแพงแฮงพี่น้อง
เพื่อนเอาอยากมาหาอยู่ให้ตายแต่หมูให้
แล้วบอกเองมันเลยเนาะ
มึงน่ะมันต้องให้อีสว่าง
เปลี่ยนชื่อใหม่ละบ่
เฮ้ยเนาะ
เอาเปลี่ยนชื่อใหม่ให้กันก็เป็นมาได้สู้ สว่างบ่เออได้ชื่อใหม่อีกแหละร้าน
โอ้ยเขากับน้ำแสงสว่างมาสู่ครอบครัวตัว
อาแจ๊บอาแจ๊บเป็นคนสว่างสว่าง
โอ้ยสว่างธรรมดา
พี่น้อง
สว่างสามแจ้ง
ขอให้สวรรค์อยู่
มันแล้วจะสิว่า
อยู่มันคนย้อนสิ่งใดที่ลูกหลานเว้าบ่ม่วนเลื่อนต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีขอให้ยกโทษอโหสิกรรมให้ ต่อไปนี่ก็สิได้ลูกหลานก็มีครอบมีครัวแล้วก็สิได้เพิ่งพาลูกหลานหักแพงกันต่อไป
อโหสิให้นะแม่
อโหสิกรรม
ตาคอนมึงกับอโหสิกรรมให้ร้านนะแม่เขาบอกปากว่าว้าวอีเน่า
เรา
เอิ้นเอิ้น
คิดยังไงค่อยได้มุ่งมั่นปรารถนา
เออน้ำมาได้บอกมาได้
กินบ่ทันได้อิ่มก็มีแต่มายั่วให้
ไปนั่งคีบแขวอยู่หั่นนะ ปุ๊กเด้
เขาบอกเรา
พี่มานั่งพี่
อโหสิกรรมให้บ่ให้เป็นบาปเป็นกรรม
หลังซ้ายสี่จุดพ่อ น่ะ
เพียมานั่งเพีย
บอกแม่บอกให้สี่จุดแล้วนั่นเต้นกันไหน
บอกยังก็บอกบ่สุด
มาใหญ่มา ให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเขา
ดึงผายนะมึงก็ดึงผาย
มาเด้อคนเอ้ยอยู่ดีมีแฮงอายุมันคนยืนบ่อยเจ็บบ่อยไข้ห่างให้มีบาดนี้ สิได้เพิ่งพาลูกหลานลูกหลานก็มีครอบมีครัวแหละขอบ่ให้ลูกหลานเป็นบาปเป็นกรรม
บาปก็ดูมันยาก
กัน
บ่แพ้บ่เพื่อนกันสร้างลูกทุกขึ้นน้ำกันแล้วมันยืนมันยืน
ฟังเด้อบ้านนี่พี่น้องฟังเบิ่ง
ฟังของอำมาลาเด้อพี่น้อง
ฟังเอาอำมาลาสวัสดิ์นั่นใด นางสิหายบ่หรือจังได
นั่นบ่มีให้น้ำลูกน้ำเต้า
ตอนแหละ
เอา เอาสรุปว่าให้เฮือนเพชร
ฉันให้พ่อแหละถ่ายตั้งแต่มื้อแรกแต่ได้ยินข่าวพุ่น
เออ
โอ้ฉันให้อหลี
อืม
เออ ถามยายบอลได้
อืม
ให้มื้อน่ะเนาะ
เป็นจะเป็นหยังบ่
แล้วก็ แต่ฉันเช่าแหละค่ะเช่าแหละค่ะ
มันเบิดแล้วบ่น้ำตา
หลายคนกันนะเจ้าค่ะเนาะ
ข่าวดีกว่าข่าว
แต่สิเว่า หลายคนก็ว่าอัน
ให้อยู่ดีไม่แห้งอายุมันควรยืนความเจ็บบ่ได้ความไข่บ่ให้มีให้ร่ำให้รวยอยู่กับลูกหลาน
มรดกก็ให้มอบให้เฮาบัดนี้
เอาใครบอกมา
ขอบ่ให้มีผู้ใดมาตัวมาต้มหักแพงเด้อบัดนี้สิ่งใดที่ลูกหลานว่าบ่ดีก็ขอยกโทษอโหสิกรรมให้
อโหสินะแม่
เว้าตะคอกได้กันก็บ่ให้ป้อยให้ด่ากัน
อโหสิกรรม
อโหสิกรรมให้
ได้ยินหรือยังบาดนี้ก็ไปปล่อยให้ได้เก่า
ให้ลูกหลานเจริญให้มีลูกหลานจะ
เปลี่ยนแปลง
อโหสิกรรมให้อโหสิกรรมให้
ลูกหลานก็สิเบิ่งแยงเพราะว่า
ตบหัวหลาน
สิบ่ได้ลูกได้หยังนำหมู่
เฮงเฮงมันมันปัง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 
ลานน้ำมนต์
ราบลื่นราบลื่นร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพกายสุขภาพใจ
ลงหัวลานนะสะคอน
ตบเป็นแห้งแบบสลบไป
สะบุญเนาะยังสะบุญ
เจ้าค่ะเนาะพี่น้อง
ใช่อะไรพี่
หลาย
โอ้ย
ในมือนั่นหลายๆช่องนะก็ว่านางสังเกตนางคือ
ไปไหนยายบุญเขาพูด
เจ้าค่ะอันอื่นตื่นใจเจ้าค่ะอันอื่นตื่นตัน
เป็นอย่าง
เออได้ยินข่าวดีบ่ได้คิดกับ
สะบุญเด้อบัดนี้ลูกหลาน
บ่เคยคิดนะเจ้าค่ะ
ลูกหลานว่า
เออนั่นมันเป็นจริงนะเจ้าค่ะอึดนั่นตันใจดีใจเจ้าค่ะ
อย่าเพิ่มลูกเด้อ
อันนี้ก็ยายบุญนี่ก็ซ้ำแม่ที่สองนะพี่น้องซ้ำแม่ที่สอง
น้อยๆเนาะพอเป็นบาปเป็นกรรมต่อไปลูกหลานก็สิได้เบิ่งแยงเรื่องผ้าใส่ลูกหลานคอยลูกหลานเจริญ รุ่งเรืองหังมีร่ำรวย
ได้ยินคำนี้ก็ดีใจเนาะได้ยินคำนี้ก็ดีใจลูกหลานที่เบิ่งแยงแต่แรกก็คิด ตะกี้ฉันก็คิดว่าโอ้ฉันตายฉันย่างขึ้นกองขึ้นเอง
คันมีมรดกกับเบิ่งแยงเอาอะ ไปทำเอาเลยซื่อ
สาเหตุที่ผูกแค่นั้นระบ้าวนะ สาเหตุที่หายนะ
สิได้เงินบ่
ติดโควิดเนี่ยอยู่ผู้เดียว อยู่วันน่ะอยู่
มีเพื่อนนอกไปยาม
บ่มีเงิน
มันไปบ่ได้แล้วเหรอยานทางนี้กะ
บ่มีเงินเฮาแล้วสองคนเดี๋ยวโอนหาย
ตอนนี้เขา
การหลายๆอย่าง
บ่มีหยังบ่มีบัว
บ่คือ
ตอนนี้ก็ต้องโกน
สว่าง
พูดมาแล้ว เปลี่ยนชื่อใหม่เลย
โอ้ยมันเรือคนเดียวถึงใครสว่าง
ยังบาดนี่
สว่างสามแจก
ต้นกำเนิด
แม่บอกเป็นสามแจกบอกกี
อีกหนึ่งในคนในครอบครัว
แม่เป็นคนในคน
คนในคน
คนในคน
คนในคนในผีดอกค่ะฉันพี่ล่างในผีผีในล่าง
แต่ละคน
อย่าซากันเด้อเจ้าค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย
ขอให้
เว้าโน้หัวม่วนกันไป
อยู่กับ
ซาผีก็บ่เท่านั้นเลยเจ้าค่ะ
ไปดนๆ
เอาจานโฮมใจเบิ่งกันได้
ให้ลูกให้หลานได้
แม่สิทีมลูกทีมหลานไหน
ลูกทีมหลานไหน
ร่ำรวยร่ำรวย เบิ่งแยงหักแพงกันตลอดไป
อ้าวสาธุ
ยังไม่สาธุ
ยังไม่ได้จบนะกับหมูกระทะ
มาได้เนาะจานหมูคักนี่
เขากำลังกินเขาจนแค่ โอ้ยเบิดระเบิดเบิ่งสิชงได้ไหมนะ
มันบ่มีไฟอันนั้นนะ
เอาชงให้ชงเขาสิโฮตโต
ทรงเนี่ยทั้งเหยียบขี้ควายมาใหม่ๆนี่
โอ้ย
โหนั่งแน่
เขาสิบอกไว้เดี๋ยวเขากราบก่อนเดียวเขากราบก่อนเดียวให้กราบจบทุกคนนะ
สว่างว่า
ไปอยู่ใส่กระซ่างเขาสิกราบเลยเขากราบหนึ่งกราบหนึ่งกราบสองกราบสาม
เอามึงก็ลอกกาบเลยสว่าง
บ่แล้ว
กราบอก
กราบหกครั้ง
กราบคุณพระพุทธคุณประสงค์คุณประธรรม
คุณพ่อคุณแม่กัน
คุณพระรัตนตรัยคุณพ่อคุณแม่หก
เขาสิบอกว่า
เจ๊จังหวะยังให้นั่งอันลาทางโลก ยังให้นั่งลาทางโลก
ต่อไปนะคันเขาไปแจ้งมือใดก็โอ้ยอย่าหายอย่าด่าเขาแล้วมันเรือร้านผู้เดียวในกระหักกับเพื่อนเขาเนี่ยสุดใจ
เดี๋ยวว่าเขาไปหลายคน
เป็นลมเลยนะ
<laughs>
ยังเหลือแฝดอยู่สั่นเจ๊เลย
กันเอาไปแจ้งไปครับ
เฮา เข้าใจ
วานคันเอาไปแจ้งก็ไปหับมาแน่เฮามาบ่ได้
ไปหับแล้วเมื่อคืนนี้
เฮาก็ย่านชุบเจ้าให้อยู่ของเฮาก็สู้ไป
บ่เอา
เฮามาเฮาก็ไปใหม่
จ้านางแจ้งสว่าง
แจกสว่างสามมือ
โอ้ยนางดีแล้วจ้าเป็นร้านที่ดีมาก ไปบุญงานใดก็นำความอัน
สว่าง
ความสว่างกลับบ้าน
ก็พูดอยู่แบบคนในสว่างก็มาแค่บ่สว่างแล้วนะเข้าใจว่าเขาก็เป็นห่วง
ที่เขาเป็นอย่างที่เขาก็ได้แนวเจ้า
แม่กันเลยเอาอะไรคุมเจ้าเจ้าเดี๋ยวพาเอาไปโยกกันดิ
หลังจากแล้วช่วงแรกเลย
พอจะพาไปบ่อิ่มกินต่อไปอิ่มแล้วก็แล่นอ้อมบ้านแล้วก็มากินไหม
กินคนโลกทำแค่
นี้ ก็จะได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ
คอออก
กินมื้อมาทานอะไรกัน
โอ้ย
มันก็เป็นมื้ออันชันวันดีแล้วก็เป็นถึกมื้อวันเกิดของสลอยก็เลยขออดขอทรงงานนำครอบครัวพี่น้องก็แล้วกันขอโพษเพื่อบ่ให้เป็น
ขอ ขมาลาโทษบ่ให้เป็นบาปเป็นกรรม
แม่ขอ ขมาลาโทษเพื่อบ่ให้เป็นบาปเป็นกรรม เพื่อในชีวิตภายภาคหน้าเนาะพี่น้องจะได้เจริญรุ่งเรืองได้จะพี่น้องสบายดี
สบายดีเด้อมีแต่ภาพหมูให้กินฮอดบ่อิ่มซะมันแซ่บ
หนึ่งคนเด้อ
ไป